สวัสดีทุกคนผมเคลียร์คุ้งก่อนจะได้ไหมครับลักกี้บ็อก
Electro กับอ่านไม่ออกเอาเป็นว่า Lucky Block หน้ายิ้มสีฟ้าละกัน
คาแอคาทัช
<laughs> ออกจะเหมือนอยู่โอเคทุกคนก็วันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับอะไรเอ่ย
มิลค์
ใช่แล้วนะครับวันนี้เราสู้กับมิวนั่นเองแล้วก็ถ้าถามว่าน้องมิวถืออะไรก็น้องมิวถือกล่องนมแล้วทุกคนซึ่งกูไม่เข้าใจว่าทำไมกล่องนมมันต้องใหญ่ขนาดนี้ด้วย
กินให้อิ่มไงครับ
โอ้โหแล้วดูดิหัวที่เขาใส่ก็แบบเป็นแบบเป็นนมอะแล้วดูของกูของกูเป็นหมวกนมชุดเกราะแล้วก็เป็นเกราะนมแล้วทุกคนเป็นไง
เอาชุดมึงชุดนมเหรอเพิ่งรู้เนี่ยนมชุดสีขาว
เออชุดนมสีขาวเห็นไหมชุดกูมันเขียนว่า M I L K มิวอ่ะพี่บอยไปจะบอกน้องๆไหม
อื ม ทุกคนอย่าลืมกินนมกันเยอะนะครับจะทำให้ตัวสูงและมีแคลเซียมด้วย
<laughs> ทำเป็นรู้ดี <laughs> ทำเป็นรู้ดีมาหาข้อมูล
ครับ
<laughs> โอเคมาเรามาแลกกล่องนี้กันว่าหน้ายิ้มสีฟ้า
อ่ะแรกหนึ่งสองสาม
มาหนึ่งสองสามเปิดแล้วปุ๊บเออเปิดมาได้มาม่าครับจิตมาเริ่มไปยา
โอ๊ย
อ้าว โอ้โหเอาจริงไหมมึงใส่อีหมวกมาม่านี่เหมือนมึงใส่เกาะหนังอะ
มันก็คือชุดก่อนหนังอ่ะ
มันเทพไปกันอะไรเออมันคือเกาะหนังมาครับต่อไป Electro หวังว่ากล่องพวกนี้มันจะไม่ว่างโอ้โห วิ
โอ้โห
วิเขาขอบล็อกเหล็กหนึ่งอันได้ไหมอะตัวเองให้เขาใช่ไหม
มาครับมามาไม่ครับมาครับไม่ครับ
เขาขอไปฆ่าไม่ได้เขาจะไปฆ่าด้วยขุดเหล็กอะ
ไม่ครับไม่ครับเพราะกูอยากไปครับชุดกุเหล็กเหมือนกัน
โอเค <laughs> กูเอาไปแล้วขอบคุณนะมันไม่ไม่เป็นไรกูจะขโมยมานี่แหละ
นี่ขโมยวะเอาสติ๊กเอาสติ๊กมาให้กูด้วย
จะไหม อ่ะโอเคแป๊บนึงถือว่าแลกกับที่กลัวมึงไปนะอ่ะหายกันว้ายยา โอ้ยาดีโอเค
โอ้โห บับดีโอเค
ใช่ใช่ อันนี้ยาเอ่อเขาบอกว่า
โอ้บับชูบับมึงได้บับดีกูได้บับชั่ว
เขาบอกว่ามองไม่เห็นเว้ยขอเคลียร์ buff ก่อนเขาบอกว่า destroy อ่านไม่ออกเอาไปช่างมาแล้วกัน
อ่านอ่านมั่วมากเลยครับพี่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 ที่อ่านเลยครับ
เสี่ยงโชค โอเคได้แอปเปิลมาเฮ้ยบอลเราจะได้ขอ lucky block ไหมเนี่ยคือคลิปที่เราเปิดมาสองสามคลิปคือแบบเราแทบไม่ได้ขอ lucky block เลยอะ
ช่วงหลังมานี่ดวงเราดวงเราสองคนเริ่มแบบเริ่มไม่มีอะไรเงี้ย
เออกูจะเรียกว่าไม่ดีดีไม่ได้โอ๊ยมึงจะ burn เบอร์เล็กหนาเนี่ยโอ้ Electro โอ้โหเออเนี่ยที่กูต้องการ
โอ้โอ้ โอ้โห
นี่แหละโอ๊ยของกูหายหมดเลยโอ้โหบ่อน้ำเออบ่อน้ำกล่องดำของกูหายเอ้ยโห
ช่วยด้วย
โหบอยกรอบไฟฟ้าคือแบบดีมากอ่ะมันเจ็ดสิบห้า project damage ก็คือ project damage นั่นแหละแล้วก็สิบ speed วิ่งเร็วแล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ attack damage มากูขอบวกเจ็ดกล่องไฟฟ้า ว้ายกระต่ายโอ้โห
มึงกำลังโกหกกูอยู่
บอยกูโดนกระต่ายกัดรอบเดียวกูตายเลยกูว่าเกาะไม่ดีแล้วป่ะ
โอเคกูก็ตายเก่งกันไปวะ
อันนี้ lucky potion โอเคน้องๆคนอาจจะคิดว่าเนี่ยพี่เพราะมึงบวกร้อยบวกไงมันถึงไม่ได้ของใน lucky block ถามว่าจริงไหมเออก็น่าคิดกูว่าเกี่ยวแล้วทับอ๋อ อ๋อตีนกูตีนกูใช่ไหมเนี่ย
เฮลเม
อ๋อ อ๋อกูตีบีมาหามือแล้วมันสั่งมาคำสั่งแล้วมึงตีมาคำสั่ง
กูก็นั่งงงอยู่กูตัวอะไรวะ
อันนี้ hacker card ฮะ hacker card อ่ะอ่ะ โอเคซึ่งเอาว่าปันปลาได้แล้วขอมึงสลับแล้วหน้ามึงสลับแล้วกัน
ฮะ อ๋อไอ้นี่ไอ้ไอ้นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
hacker card เออ
อ่านั่นน่ะนั่นน่ะ
อะไรล่ะ
โอ้ย
อันนี้เป็น Electro metal อ๋ออันนี้เป็นแร่
โอ้โหโอ้โห
เอ อ ดาบไฟฟ้า damage ยี่สิบหกแม่งเอ้ยแต่ว่าถ้าถือแล้วมันได้ก่อแดงด้วยนะอุ้ยมือลาดโทษที
อ๋อ
อุ้ย Electro ช็อตอุ้ยช็อตมันจะช็อตมึงว่ะยา ช็อตเอ้ยกูได้ของมาแล้ว
มัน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 ต้องยิงให้โดนอาหารถึงจะช็อตไอ้เจ้าไอ้จัดเง่า
อีอันนี้เป็นหมวกบริจาคให้เด็กมาหน่อยไหมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูบริจาคเดี๋ยวกูโดนด่าโง่อีกไม่เอาไม่เอา อันนี้หน้าเมียกแล้วว้ายอะไรเนี่ยอ๋ออ่ะนี่กูเสี่ยงโชคกันเหรอโยน อ่ะ ไม่เข้าอีกโอ้ย เข้าสิวะเอออ้าวเข้าแล้วแต่มันไม่มีอะไรโอ้โหดาบเดียวอ้าว โหอ๋อมันมีดาบแบบใหญ่ว้ายพี่เธออะไรมึงฮะอะไร อ้าวช่วยกูด้วย เอ้ย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เออตายสักทีมาต่อไปกูแทบไม่ได้เปิดกล่องหน้ายิ้มสีฟ้าเลยกูเปิดแต่ Electro เนี่ยฮะ
กูเปิดสลับกันอ่ะมึงทำไมไม่เปิดสลับกันอ่ะ
<laughs> เออนะอันนี้เป็นรองเท้าแมวนะทุกคนใช่ป่าวะเออน่าใช่แหละ เฮ้ยอันนี้กูขอให้ craft ได้เหรอจริงอืมเอาจริงนะผมว่าไอ้บล็อกพวกเนี้ยมัน craft ได้แต่ว่าเหมือนแบบมัน bug หรือเปล่า
จีดูดิ
เออมึงก็ได้มา
มึงได้มึงได้มึงได้นะกูได้นี่
งั้นงั้นมึงเสกแร่อันนี้เลยอ่ะเสกมา craft ได้เลยเดี๋ยวผมจะเสกแร่อันนี้มา craft ทุกคนเพราะว่าคือมันใช้ได้ไงลองดาบมันดูอ้าวกระดาบก็ craft ไม่ได้มึงจะบอกนะก่อ craft เอาก่อ craft ได้โอเคจัดมาครบเซต นี่ชอบมากเลยลาวาคอยบอยได้สีฟ้าสีฟ้าไม่สวยไว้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 ใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออมึงมาดาบ
มึงอะไรคิ้วกรูดใช่ไหม
มึงทำอะไร อ๋อมึงมึงได้มาปลดเอแล้วมึงคุณลักกี้บล็อก ไอ้ยี่ไ
<laughs>
มาต่อไปอาเสียงโชค
เกาะเกาะมันดีป่ะวะ
เกาะอะไรเกาะอะไร
เกาะไอ้น้ำไอ้เกาะลาวามึงอ่ะ
มันก็เออมันใส่แล้วมันไม่มี buff อะไรแล้วมันก็ได้เกาะทองมาหกอันน่ะคิดว่าดีไหมล่ะก็คิดเอา
ก็ดีก็ดีแหละมันดีแหละ
<laughs> อันนี้เป็นดาบ damage สองจุดห้าขอบคุณครับกูอยากดาบมึงมากเลยมึงเอาดาบ damage สองมาให้กู ฮัลโหล ทำไมกูตีมึงไม่ได้ปะ
คือมึงหนึ่งเอาของเลย
อ๋อ โอ้โหกูแค่ลองดาบ damage สองเอ้ยดาบกู damage สองไอ้นี่ดิ
ดาบกูก็ damage สอง
สองก็บ้าแล้วอ้าวมันเข้ามานี่ว่ะจริงๆไอ้บ่อน้ำกระบองเพชรมันมีของนะทุกคนแต่มันทำไมมันโยนแล้วมันไม่ได้วะกูก็งง
เขาไม่แก้สิเขาลืมแก้
ไม่มันมีของแบบมันโยนได้เราเคยได้นุ้งไง
ไม่
ที่เราเปิดได้นุ้งก็ตอนนั้นน่ะมึงจำไม่ได้เลยไง
ยังไม่ได้
เออก็จำไม่ได้ต่อไปหุยเอ๊ะนะมันเป็นเกาะนี่เออมันเป็นเสื้อ เออเอาเสื้อนี้ดีกว่าเออผมลองฆ่าไก่ที่ไก่มันชื่ออีเล็ก เกิดอะไรขึ้นมึงมาได้ไงกู
อะไรก็ไม่ได้ปาเลยเลย
โอ้โหกูนึกว่าไก่มันมันจิกกูแล้วกูตัวสลับเดชิบหายกูขอลองตีมันก่อนอ๋อนึกว่าผมจะได้คิดว่าจะได้ของจาก Electro ไงไม่ได้กูเหลือยี่กูเหลือสามสามกับยี่สิบสองเนี่ย <laughs> โอ๊ย
กูลองค้ากูอยากรู้อ่ะกูอยากรู้ว่ากล่องอะไรไอ้ลาวาไฟมันอะไรดีวะ
ปุ่มสลับอีก ลาวากับไฟ
ไอ้ที่บอลหลุด
อืมโอเคว้ายแล้วมึงไปจับมันดูทำไมเนี่ยไอ้กระต่ายกัดกูอีก
ไอ้ที่
แกกัดเอาตีมันไม่ได้โอ้ยอ่ะบอยมึงลองตีกูไปดิ
ฮะ
อ้าวนี่สะท้อนหนึ่งร้อยแล้วเนี่ยเออช่างมัน
โอ้จะจะตายเอาจะตายแล้วเอออย่าไปเต้
ไป เอาไปว่าเอาไปว่ากูรู้แล้วกันว่าตอนนี้กล่องไหนดีสุดนั่นแหละ
กล่องไหนดีสุด
เออแต่กูไม่บอกมึงหรอก Inventory น่าจะทำให้ของสลับนะในของเอ้า
กล่องไหนหรือเกาะ
ยังจะตามมากอดอีกอะ
กล่องไหนหรือเกาะ
เอ่อกูรู้แล้วว่าเกราะไหนจะกล่องไหนอ่ะมันดีสุดอันนี้เป็นอ๋อนี่ไงที่เราปาต่ออ๋อไม่ใช่นี่มันเป็นแค่ช็อคเฉยๆเออที่เป็นธนูเนี่ยทุกคนนั่นแหละ
ขอบคุณมาก
ต้องเป็นแฮกเกอร์ อันนี้
เกาะลาวามึงเท่าไหร่นะ
หกทองก่อหกอัน
แมงลาวาดีกว่าเยอะเลย
โอเคมาผม craft ก่อนเลยเอ้ยเดี๋ยวเอากางเกง โอเคได้กางเกงมาแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยเสกเดี๋ยวเราค่อยเสกไอ้นั่นละกัน
ปึ๊บ เอ อแล้วก็รองเท้าเรามีแล้วอ่ะลองเสื้อดู
จริงๆกูได้กูได้ลาวาแล้วนะที
อ้าวเสื้อไม่พอเออ
แต่ถ้ากูเสกก็อย่าว่าเขานะ
จ้ะอันนี้รองเท้าโอเคกูมีแล้วโอ้โหนกร้องแต่เช้านี่กี่โมงแล้วครับเนี่ยว้าย
เออ นี่เพิ่งนี่เพิ่งจะสามบ่ายสามเองนะครับ
บ่ายสามใช่เหรอโอ้โห
ใช่
ลักกี้บ็อกแกไต่ killer มึงจะมาเล้งหนาเนี่ยโอ้ยไป
เฮ้ย ไอ้กระต่ายนี่มันน่าโดนนะทีว่ะ
มันกัดมึงใช่ไหมตัวเล็กอ่ะ
เออไม่ก็ตีไม่ได้ด้วย
เออมันกัดกูแล้วแล้วกูหนีมันมาเนี่ยไอ้โอเคกูไม่ตายหรอกกูเก่งเออบอกแล้วโอ้โห
คนบ้าไหนชมตัวเอง
อะไรอันนี้เป็นแร่สีเขียวอ่ะเดี๋ยวก่อนแล้วกันตอนนี้แล้วผมว่าเราควรรีบเปิดก่อนนี้รองเท้า
เหลืออย่างละสิบ เหลืออย่างละสิบหกอะนะ
ทำไมกูใส่รองเท้าอ๋อโอเคถ้าผมอ่ะลองใส่รองเท้านี่ดู เออรองเท้าอันนี้รองเท้านี้ดีกว่าโอเคเดี๋ยวผมใส่นี่ไปก่อนเพราะว่ารองเท้ามันใส่แล้วมันทราบว่าคำสั่งเนาะ มึงเหลือกี่กล่องนะ
ไม่เชื่อ อย่างละสิบหก
โอเค
สิบสี่ละ
กูเหลือสิบสิบเก้าสิบสี่เดี๋ยวผมจะไม่โยนไอ้บ่อน้ำไอ้นี่นะกระบองเพชรโยนแล้วไม่ได้สิเนี่ยได้แฮกเกอร์มาแล้วแฮกเกอร์โอเค
ครับ
เออเออเอออยากได้บัฟอีกอันนี้เป็นอา Lucky
อะไรมึงมึงเชียร์มวยมึงมึงเชียร์มวยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่โอ้ย เอ้ยจริงๆอาจจะเป็นยาดีก็ได้นะเออเนี่ยได้อย่างงี้เอ้ยกูบินได้แล้วหุ้ย
ดุย
โอเคทุกคนดูนี่ <laughs> อ่ะเสกโชคได้อะไรฮะดาวอ๋อนี่ตุ๊กตามาใกล้หมดแล้ว
อะไรวะ
มึงจะ
ได้อะไรอ่ะ
มึงจะอะไรล่ะ ไอ้โอ้ยมึงยังจะมียาหลงมาจากท้องฟ้าเลยเนี่ยได้อะไรกันที่มึงไม่ต้องรู้อ่ะ
ได้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อยากรู้ว่า
โห เฮ้ย
what the fuck
ไหนกูขอลองหน่อย เป็นไง เป็นไง อ่อนแอไหม
แม่งโคตรละโคตรลายตาเลยที
<laughs> จริงเหรออ่ะมันก็ไล่ตาต่อไป
เอามันแหลกแหลกมากทีแหลกมากแหลกมากแหลกมากก็ใช่แล้วมันแหลกมากไอ้ที่มันแหลกมากโคตรแหลกเลย มันมันติดมันติดในบัฟไปนั่นน่ะมึงมึงมึงดูมึงดูโอ๊ยแหลกไอ้ที่ มึงจะเอาใช่ไหม
ขอโทษก่อนโอ๊ยบอย มึงรู้ไหมว่ากูมีบัฟบินไม่จำกัดเนี่ย infinity buff บินกูอะ
สมหน้า
เอ้าแล้ว buff บินกูล่ะ
หลงมึง
อ้าวกูสายไปพูดว่ากูได้ buff บินไม่จำกัดเดี๋ยวมันฆ่ากูสนุกกูไปแก้มันมาฆ่ากูเออเจริญเจริญนะ
เวรกรรมไงเวรกรรมเนี่ยหาเรื่องกูไงเออ
จ้าจ้าจ้า อ่ะไหนลองใส่รองเท้าดูสิ
โอ้ยชิ
เฮ้ยดีกว่าโอเค มา ไก่ไอ้
อ้า เก็บหมดยัง
กูเหลือสิบสองกล่องสุดท้ายเนี่ย
กูก็เหลือสิบสองกล่องกัน
อุ๊ยสงสัยใจตรงกันไอ้
ว้ายตาบอดที่สุดเลย พูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่อง
เดี๋ยวทุกคนบอกผมลืมไปคราฟแร่เขียวเออเดี๋ยวแร่เขียวแป๊บนึง
ทีมึงยิงอีกแก้วเหรอ
ฮะอะไร
มึงเห็นหน้าการเดียนปะ
เอ่อหมวกนี่ดีกว่าแต่ผมว่าเราใส่นี่แหละเออนี่แหละโอเค
เอา เอามันเอาเมินผมเฉยเลยโอเค
อะไรหน้าการเดียนอะไร
เอาหน้าการเดียนมันลอยเต็มหน้าจอกูเลย
ไม่เห็นแต่ตอนยิงใกล้ๆกูเห็นอยู่เอออันนี้ก็หมดแล้วนะเดี๋ยวผมหาบล็อกแร่เขียวก่อนอ่านี่ไง metal มันโอเคอ่ะงั้นเราก็เสกมาเลยก็ได้อ่ะเพราะว่าเราได้มาตั้งเยอะแต่ดาบมันมีหรือเปล่าวะไม่น่ามีอ่ะมี damage ไม่บอกโอเค ถ้ามันไม่บอกก็ต้องไปลอง อ่ะลองหน่อยเป็นไง
อืมไม่แรง
เป็นไง แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้เข้าไหม
ไม่แรงไม่เข้าสักอันเลย
<laughs> โอเคอ่ะแล้วก่อเขียวนี่ล่ะ เอ่อ <laughs> กูจะว่ามันดีดีไหมเนี่ยงั้นเอาเป็นว่าเราใส่ก่อไฟฟ้าแหละโอเค
โอเคตอนนี้เจอจะของเสร็จเลยครับโอเคตอนนี้จะของมาสุขบ้าเสร็จแล้วผมเลยชอบหนึ่งกดแล้วสักไอ้ชอบผมอยู่ใต้ในคลิปชั่นกดโดเน่ติดตาม
มา โอเค
ตาม
ส่วน Lucky Potion เนี่ยเดี๋ยวผมเก็บไปกินกับบอยเนาะโอเคแต่ว่ารองเท้าเนี่ยมันใส่แล้วมันลอยเนี่ยเนี่ยแม่มันซ่าเนี่ยงั้นอ่ะ
เราต้องเราต้องถอดออกก่อน
เราใส่รองเท้าไอ้นี่อันไหนอันไหนวะเดี๋ยวก่อนนะสีเขียวก็ได้เพราะว่าสีเขียวมันก็ดีเหมือนกันเนาะเอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อนอ๋อรองเท้านี้ดีกว่าเออลืมใช่ใช่โอเคมาพร้อมยัง
ทำละ
โอเคแล้วพอเริ่มสู้กับนมมาเลยไหน
Let's go
นมที่บอกว่าดีจะดีแค่ไหนกันแคลเซียมสูงจริงเหรอฮะ
เออ
ไหนโอ้ย
แต่
สูงจริงด้วยโอ้ย
มันจะ แล้วมึงจะบังกูสิ
สูง มึงทำให้กูลอยไม่ได้นี่กูตีมันอยู่ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
เออจริงอยู่แหละ
นี่ครับน้องนม
แล้วมึงจะมาบังกูทำไมล่ะ
น้องมิ้วโอ้ ไหนเราต้องลองยาอ่ายาไรอันไหนวะเดี๋ยวเอ๊ะ
เอาเร็ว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 
อ่ะ อ่ะปายาไรไปหามาแล้วโดนตัวเองอีกเออเจริญปายาใส่บอสโดนตัวเองเจริญเจริญ
เออสวย เก่งจริงๆเลยนะ
อ่ะลองธนู เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โคตรแรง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 
เออเออเออ
เอามาโดนกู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 
เออ เออตายยังมันไม่ตายสักทีวะ โอ้ยนี่มึง
สู้มันดีสู้มันดีสู้มัน
นี่นี่อ้าวอ๋อกูรู้ว่าตายแล้วนี่มึงช่วยกูตีจริงปะเนี่ย
ช่วยช่วยอยู่ช่วยอยู่
เฮ้ยเออตรงนี้สบายหน่อย โอ้ยคุณพี่มึงเลิกปาได้ไหมเนี่ยกูเริ่มลำไยมึงแล้วเนี่ย
มาตายยังวะ
แต่เท่าที่ยังยังแต่เท่าที่ดูคือบอสมันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะเอาเป็นว่าเออกาก
เราเราก็ทำเราก็ทำอะไรมันไม่ได้เหมือนกันเราก็กากเหมือนกัน
ก็เลือดมันเยอะอะ น่าจะเปิดเลือดมาแล้วทุกคนแต่ถ้าเปิดเลือดมันก็คือมันก็คือ reset ใหม่อ่ะเออได้แหละเอาเป็นว่ารู้แค่นี้แล้วกัน อ่ะยังก็น่าตีจะแบบจะตายเนาะ
damage เราดาบน้อยไปเหรอ
มึง damage เท่าไหร่
damage สามเก้า
กู damage ยี่สิบหก กูตั้งเลือดบอลไปสิบละสิบล้านล้านกว่า
<laughs> โอเคกูเข้าใจละ
โอ้
มันคงตายให้มึงอ่ะ
กูอยากรู้ว่ะกูขอ game mode ดูเลือดบอสมาหน่อยทุกคนเห็นไหมข้างบนบอยมึงเห็นเลือดบอสไหม
ไม่เห็น
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวมึงดูนะตอนที่เราตีมันเนี่ยทุกคนดูนะ ดูดิเลือดมันแทบไม่ลดเลย
กูกูก็ไม่เห็นอยู่ดี กูก็ไม่เห็นอยู่ดี
เลือดมันเอาเออเอาเป็นว่าเลือดมันไม่ลดเลยแล้วกัน
โอเคมึงเข้าอะไรจะตั้งนะทางนั้นรู้ damage มึงยังแค่ยี่สิบเก้าอ่ะ
ศึกเราบอกเลยว่ารองเท้า เอ่อเออรองเท้า Electro มันกากนี่ว่ามันใส่แล้วกอดทอไม่เต็มเออนี่ดีกว่าโอเค
ถ้ามึงกอดทองเต็มเลยวะ
มาพร้อมยังเออ
เอาละ
มึงทำ buff บินกูหายมาทับกิวกูอีกแล้ว
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
เย่ แล้วมันเสก
มา
buff บินไม่ได้ด้วยอ่ะพร้อมยังล่ะ
พร้อมละ
พร้อมแล้วเข้ามาดิรอเลยล่ะอ่ะต่อเฉยๆเลยอืมมาดิว้ายโอ้โห
มาดิมาดิ อืม
อุ้ย
มาดิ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  มาดิมาดิ
มันเป็นสีแดง
พาเขาขยับพาขยับพาขยับพาขยับ
เอ้ยอ้า
ไหนต่อให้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 ไหนต่อให้
ย ชิบหายแล้ว แล้วกูจะเออเออ
มึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหน มึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหน
อ่ะ ทำเลยกูทำอะไรไม่ได้แล้ว
ตายซะ เอีย
กูต้องเคลียร์ buff ไปเนี่ย
ต้องไปเคลียร์ปั๊บปั๊บมึงหายนะ
เออกูไม่ได้กินอะไรอยู่อ่ะกูกิน lucky potion ไปเหรอเออกิน lucky potion ไปด้วยมา ไปไหนแล้ววะ
ไม่บอกไม่บอก
เอามันหายออกกูเห็นแล้วมึงลงมาโอ้โหมัน
สู้อยู่สู้อยู่สู้อยู่เข้ามาดิเข้ามาดิ
มันตีโคตรไกลเลย
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
ไหนโกกูบ้าง
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
มัน โอ้โห
อย่าเข้ามาจริงมือฆ่ากูไม่ได้อยู่ดีนะ
เอออ่ะถ้าถ้าเราถอดกล่องว่าจะได้ไหมอ่ะงั้นถอดกล่องเลยดีกว่าอ่ะพร้อมยัง
อ่ะลองดู พร้อมแล้ว
มาก็เริ่ม ไอ้ คือคืออ่ะตีใหม่ดิ อ๋อก็ตายอยู่ดีเพราะว่าเราถือดาบนี้แล้วมันเกาะแดงไงแต่
ดีสิกูกูอะไรจะบอก
อะไร
ลองฆ่าลองฆ่ากูเลย
อะไรเอ้ยกูกูกูบินไม่ได้กูติดไหน เออ
โอเคเข้าใจยังพอถอดเกาะมึงก็แพ้แล้วเหรอ
แม่งไง ทำไมมันตีไกลอ่ะเพราะดาบเหรอ
ใกล้ด่ามันโบตีไก่
คือไอ้บอยมันจะมีมันจะมีดาบใหญ่กับดาบเล็กทุกคนไอ้ที่บอยได้มันคือดาบ Electro ใหญ่ผม
แล้วประเด็นคือกูมีขวดยาเพิ่มเจนี่กันด้วยบอกกูชีวิตอีกสองชีวิต
โอเคก็หลับคีแล้วก็ชนะกันลงไปเนาะ
เอาชนะแล้วโห
แต่ว่าส่วนบอยแล้วก็แพ้ไปนะครับกูกลับมาแพ้แล้วไปเอ้ยมันไม่ได้ขอจะทำยังไงอ่ะ
ว้าอ่องแออะไหนเออแล้วไม่ไปแล้วใส่กู
เฮ้ย ปลาอะไร
ไอ้ที่มันทำให้กูนั่นแหละ
ยานะ
เออ
ก่อนที่กูจะปากูจะปาถึงมึงได้ไงมึงตีกูโคตรไกลเลยกูเข้าหามึงได้ไหมไอ้บ้าดิมึงโง่เนี่ย
เออก็เออก็จริงว่ะโอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ใครชอบลืมกดไลค์ใครชอบผมอยู่ใต้ description มาเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย